พี่น้องมื้อนี้อาวซายว่าสิพาไปตึกแหจับปลาพะนะ <laughs> มันเป็นตาได้บ่ล่ะเอามาติดตามนำเบิ่งกันเด้ออ่ะคือย่างลงไปเลิกทะละนั่นน่ะเอา หืมปลาสิบ่เตือนหมดติละนั่นน่ะ อ้าวพร้อมแล้วหนึ่ง สองสามหว่านเลย โอ้เข้าท่าอยู่ เป็นจังไดเอาขึ้นมาเบิ่งกันนะได้จักโตบ่ล่ะ <laughs> ล่างแหจะบ่เอาไหมเอาหนึ่งสองเอ๊บ เอาให้มันได้เด้อเสี่ยวเนี่ย เป็นจังไดเอามาเบิ่งกันดู <laughs> เอาจะเฝ้ายอมแพ้เด้อเอาเอาอ้อมไปให้มันรอบหนองซะก่อน เออเอาอีกเอาหนึ่งสองสามมัน โอ้ ม่นติงดิงเลย ได้หยังบ่โอ้ยได้บักพร้าว <laughs> เอาไหมเอาไหมหุ่นเออเอา นำมันไปเบิ่งดูเอาหนึ่งสองสามฮึบ ได้คักๆละบัดเนี่ยได้แท้ๆแน่นอน
ดึงคน
แม่นอยู่บ่
ดึงคน
หือเอาขึ้นมาแต่ไม่เอาเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาเอาขึ้นได้บ่
ใหญ่บักคักเลย แหขาดแล้ว แหกำลังขาด
คือเป็นตาโตใหญ่แท้
ดึงเลยนะ
พูดพูนพูนมันไพ่ขึ้นเจ้ากลางน้ำพูดเอาขึ้นมาเร็ว
แห้งเลยดึงว่าขึ้นบุญ
โอ้ยได้แท้ๆได้แท้ๆมื้อนี้ได้คักๆได้คักๆพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งนำกันเด้อ
อาสิปะบึก
เอาขึ้นได้บ่น้อ ใส่เอามาเบิ่งกันดู
ใหญ่ใหญ่บักคักเลย
เอาลากขึ้นมาเอาหนึ่งสองเอาใส่กันเอาอึบ พูดอ่ะพูดอ่ะ โอ้เป็นตาเป็นตาโตใหญ่อยู่คือบ่ซ้ำงัวน้อยพุ่นบ่ โอ้พูดอ่ะพูดอ่ะโอ้ยได้หลายได้หลาย ปะโตคือคักคือแน่แท้น้อ ปาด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 ที่โตสมความคุยอยู่ตัวละเนี่ย โอ้เอาเอาเอาได้แนวปนแรงเด้อเฮามื้อนี้ ให้เอาเข้าบ้านซะเอา ไปปลดออกซะก่อนเดี๋ยวแหมันสิขาด อาพี่น้องมากินต้มปลาทอดปลานำกันเด้อ โอ้ฮะ
ลงมาจังสาย